ายจิตใจเหรอมันอยู่ในมันอยู่ในนี่กรรมบทสิบโดยอัตโนมัติคือไปทำร้ายอะไรก็สุดแล้วแต่แต่มันก็คือการมันมันก็คือทำร้ายแต่มันอยู่ที่ว่าการทำร้ายนั้นมีเจตนาอะไรนั่นแหละสำคัญที่สุดเพราะเจตนาเป็นตัวชี้ตั้งแต่แรก
แล้วยังคู่กรรมกันล่ะครับ
ถ้าคู่กรรมก็คือเป็น
แล้วยังคู่กรรมกะกันอะครับ
คู่กรรมก็คือคู่ครองของคุณก็แปลว่าตัวคุณก็มีกรรมร่วมกับเขามาในอดีตก็เคยทำร้ายกันมาในอดีตว่างั้นเถอะเพราะว่าจะเล่าให้ฟังนะมันอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยพ่อแม่ของแต่ละคนหรือว่าคู่รักแต่ละคนเนี่ยเคยฆ่ากันมาก็มีแล้วก็เกิดมาเพื่อมาตามและชดใช้กัน ถึงถึงได้บอกว่าบางทีเนี่ยเอ่ออะไรนะพ่อแม่เนี่ยบางคนเนี่ยที่ต้องเกิดมาแล้วเลี้ยงลูกก็เพราะว่าเคยฆ่าลูกในอดีตมาแล้วสุดท้ายเกิดมาชาติปัจจุบันถึงเวลาก็ต้องมารับใช้เขาเรียกสภาวะกรรมกรรมการกระทำเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นได้ในโลกแต่แค่เพียงว่าไม่มีใครจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เพราะมันมีการเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ
สาธุขอให้เราไม่ใช่คู่กรรมนะ
เมื่อเมื่อมีการเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติแล้วเนี่ย ลักษณะของแต่ละคนน่ะเมื่อมีการเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติหน้าตามันเปลี่ยนพอเปลี่ยนเสร็จแต่แต่ว่าการกระทำนั้นน่ะมันจะต้องดูว่าการกระทำนั้นเกิดจากอะไรนะในอดีตเขาบอกว่า
ขอบคุณนะคะ คุณเฟอร์บี้นะคะ ถูกใจมาเป็นแนวเลยนะ
นะก็เอาหัวใจส้มเอาอะไรมาแล้วกันนะครับถ้าต้องการถามอะไรก็หัวใจส้มแล้วก็ดอกกุหลาบแล้วกันครับนะ
คุณไหวไหวอะไรกันเนี่ยค่ะ ถ้าอาจารย์พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับถูกใจส้มนะคะ
นะ
เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ
หัวใจส้ม
เนี่ยเนี่ยถูกใจไลฟ์
นะขอบคุณนะครับนะอืม
เนี่ยเกาะ กดไลค์กดเขาเรียกอะไรกดเคาะใจเคาะจอนะคะ
อืมอืม
มาให้นะคะอาจารย์นะคะ
อืมอืม
ห้าร้อยแล้วขอบคุณมากนะคะ
ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังว่าทุกวันเนี้ยไอ้บุพ
กดกันได้ต่อเลยค่ะ กดกันเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ
อืมอืม
กดกันเรื่อยๆเลยค่ะ
ถามว่าบุพกรรมทุกวันเนี้ยบุพกรรมที่ได้ได้ได้ว่าเกิดจากเกิดผิดแปลกอาการผิดแปลกแตกต่างในพระพุทธศาสนาปัจจุบันเนี้ยมันเกิดจากอะไรถามว่าคนเสื่อมไหม
เดี๋ยวอาจารย์โอช่วยกดด้วยนะคะ
คนเสื่อมไหมคนไม่ได้เสื่อมศาสนาเสื่อมไหมศาสนาไม่เคยเสื่อมแต่สิ่งที่เสื่อมคือมนุษย์เนี่ย นำพาความเสื่อมเข้ามาหากันเองคือปัญหาคือมนุษย์ตัวมนุษย์เสื่อมลงเอาว่าจริงนะตัวศาสนาเขาบอกว่าศาสนาเสื่อมมันไม่มีเสื่อมแต่ตัวคนน่ะเสื่อมลงเองเสื่อมลงทุกวันนี้ก็เพราะว่าหนึ่ง พุทธบริษัทสี่เนี่ยเขาบอกว่าดอกบัวมีสี่เหล่าใช่ไหมบางทีบางคนที่แบบยังไม่ได้ฌานเขาบอกว่า พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เลยนะบอกว่าคนที่จะสอนคนน่ะเป็นเป็นอรหันต์ได้ก็จะต้องเป็นพระอรหันต์ก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นพระอรหันต์แล้วให้คนปกติมาสอนศาสนาคนเนี่ย ถ้าเขาไม่รู้ลึกซึ้งแน่แท้เนี่ยอาจจะเป็นเหตุพากันลงนรกมีคนมาเถียงผมเยอะเรื่องนี้ ผมก็บอกว่าเรื่องเรื่องพระไตรปิฎกนะบางทีอ่านน่ะมันอ่านน่ะเข้าใจได้นะแบบอธิบายสาธยายตามหนังสือ
เดี๋ยวก่อนสิ แต่ว่าอาจารย์ท็อปก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยอาจารย์อาจารย์ท็อปยังสอนธรรมะได้เลย
ไอ้ที่สอนได้ก็เพราะมันต้องมีบุญเก่าผมจะเล่าให้ฟังแล้ว